เอาสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกันอีกเป็นวันที่สองนะ
ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ นี่นะฮะ
เจ็ดร้อยบาทครับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชอยากได้ไหมครับ
พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ นอกจากที่เติมบัตรประชารัฐเป็น
ที่รักทุกคนนะครับ
เจ็ดร้อยบาทแล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นยังคำนึงถึง
พี่น้อง
โดยการที่จะให้ขวัญและกำลังใจกับ
ครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศ
สุภาพสตรีผู้หญิงของพวกเรานะครับ
ก่อนการเลือกตั้งนะครับนี่คือบรรยากาศของระบอบประชา
ให้มีกำลังใจ ในการช่วย
ไม่พูดเรื่องแนวนโยบายพรรค เพราะว่าพรรคนโยบายพรรคมันดีอยู่แล้ว ผมบอกว่า สิ่งที่ผ่านมาที่ผมได้พบกับ ผมเข้ามาพรรคพลังประชารัฐ ผมได้รู้จักกับท่านธรรมนัส เป็นคนที่นิสัยเหมือนกับผม คนที่ชอบที่ผมได้พบแล้วมีจิตใจที่มีความจริงใจต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน นั่นคือท่านประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
พี่น้องชาวนครที่เคารพรักครับสวัสดีครับ ขอเสียงชาวนครดังกว่านี้ คน ครับ วันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ ของพี่น้องชาวนคร ผมเชื่อว่าเวทีแห่งนี้ ไม่เคยมีพรรคใด ทำยิ่งใหญ่เหมือนครอบครัวพลังประชารัฐใช่ไหมพี่น้อง ซ้ายมือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ศาลหลักเมืองเมืองนคร ใครจะมาเมืองใต้ ที่นี่เหมือนท่านอาจารย์คณิต พูดสักครู่ว่าคือเมืองหลวงของปากใต้ใช่ไหมพี่น้อง คนหลายคน พูดถึงจังหวัดนคร ผมมีสหายรักเยอะจังหวัดนคร และสำคัญ ผมมีแม่ของลูกอยู่นครด้วยพี่น้อง อยู่หัวไซ
รู้ไหมว่าใสที่พี่น้องต้องเลือกพรรคพลังประชารัฐ รู้ไหมครับ จากสี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง พรรคพลังประชารัฐนั้นเป็นพรรคการเมืองท่านนโยบาย แต่เดี๋ยวพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคบอกไว้แล้วว่าเราทำกี่เรื่องหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบว่าไปสัก เพราะฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐถ้าพี่น้องเลือก เราเป็นรัฐบาลแน่นอน เรารู้ว่างบประมาณอยู่ตรงไหนเรารู้ว่ากฎหมายจะแก้ยังไงเพราะฉะนั้นเลือกพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐ เป็นรัฐบาลครับ พรรคพลังประชารัฐมีนโยบายน้อง พี่น้องคนนครสัมผัสกับพรรคพลังประชารัฐมาแล้วสี่ปี มีด็อกเตอร์รงมีด็อกเตอร์สนพจน์มีอาญาชิตมีซายันสมัยนั้น พี่น้องรู้ แดดออกฝนตกน้ำท่วมอ่านบุญอ่านบวชอ่านสวดอ่านซับเห็นเราไป ยามสุขเรามีสุขยามทุกข์เรามีทุกข์พรรคพลังประชารัฐสัมผัสได้
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวนครที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ครับพรรคพลังประชารัฐ จาก การเป็นแกนนำของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แสดงให้เห็นผลงานแล้วครับสี่ปีที่ผ่านมา เกิดการเปลี่ยนแปลงในจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างมโหฬาร เกิดความเปลี่ยนแปลงทุกเขตที่เรามีซ่อแซว ที่เรามีผู้แทน สมัยก่อนเราถูกผูกขาด นะครับเจ้าไฟฟ้าลงก็ได้เป็นไงครับทุกวันนี้พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเลยเที่ยวคว้ากันมาสามสิบกว่าปีจนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วพอเราได้ผู้แทนมาในพรรคพลังประชารัฐสี่คนที่ผ่านมาเป็นไงนะครับเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอย่างมากมายจริงไหมครับพี่น้องครับ ปากนางหัวไส้เจียนใหญ่ครับหัวไส้ปากนางยกมือที่ครับ
เรามาช่วยกันให้กำลังใจลุงปอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้
อาจารย์บิวครับ เกตสี่เกตเต็มอยู่นะครับ
มุ่งหน้ามาที่สนามหน้าเมือง
เกตสามกำลังเต็มอยู่ครับ
นะครับอยู่ที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชอยู่ใกล้ๆกับศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เกตสี่กำลังเต็มอยู่ครับ อ่า พี่น้องครับพี่น้องกลับมานาเลยครับพี่น้องครับพี่น้องครับ
พาคุณผู้ชมมาให้ชมเห็นภาพรวมบรรยากาศ
ขยับมานาเลยพี่น้องนะครับมานาเลย
ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ช่วยช่วยครับช่วยช่วยกันครับ
บรรยากาศก่อนการเลือกตั้งนะครับซึ่งสำหรับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาจากสายซับเผา
วันนี้นะครับเป็นการพูดปราศัย
นะครับเกตซองครับ เอาเชิญครับเชิญครับ
ของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ตอนนี้คณะของ
หลังจากที่หลายพรรค
อ่ายังครับนิดเดียวครับนิดเดียว
ได้มาพูดที่สนามหน้าเมืองแห่งนี้นะครับ
อ่าตรงนี้ครับขยับขยายไปครับพี่น้องครับขยับขยายไปขยับขยายไปครับ
หลายพรรคก็พูดกันไปแล้ว วันนี้คืนนี้เป็น
ขอบคุณหมาครับขอบคุณหมา
คิวของพรรคพลังประชารัฐนะครับ เพราะฉะนั้น
อ่าแจกตรงเลยครับแจกตรงเลยครับพี่น้องครับ
บรรยากาศทั่วๆไปนะครับวิเชียรบ้านทุ่งก็จะนำเสนอเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ
เอาละครับพี่น้องครับ ใครที่ได้รับตรงแล้วยกสูงสูง
คุณผู้ชมครับ
สะบัดมาด้านซ้ายสะบัดมาด้านขวา
ตามผมมาดู ตามผมมาดูครับ
เบอร์หนึ่งเกตสิบ เกตสิบอยู่ไหน จะขึ้นมาพบกับพ่อแม่พี่น้องแล้วครับคล้ายแล้วครับพี่น้องครับ แค่แล้วครับพี่น้องครับตรงไหนว่างๆหนังเลยครับพี่น้องหนังเลย หนังเลยครับตรงนี้ยังว่างอยู่กับลังเกตซ้อมครับ ลังเกตซ้อมยังว่างอยู่ เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ขณะนี้นะครับ บิ๊กป้อมกำลังที่จะเข้าไป เคารพสักการะบูชาศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อขอฤกษ์ขอพรปราศัยครั้งยิ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชในขณะนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็
เขตสิบปลัดชุนครับกาเบอร์ หก เดี๋ยวผมจะเชิญนะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศ
พลิกโฉมประเทศไทยให้พลังประชารัฐก้าวข้ามความขัดแย้ง
เดี๋ยว เอาทีละเขตดีไหม จะได้วัดกันเลยว่าเขตไหน ปิดเสียงก่อน
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศโดยทั่วๆไปของการเมือง การปกครองในระบอบประชาธิปไตยวันนี้นะครับ ที่สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ขอออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ได้ถือพรรคหนึ่งพรรคใดนะครับ เพราะว่าอยากจะสื่อสารประชาสัมพันธ์ความเคลื่อนไหว ในการหาเสียงแต่ละพรรคการเมืองนะครับ ซึ่งบังเอิญคืนนี้นะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พรรคพลังประชารัฐได้มาทำการปราศัยใหญ่ที่ สนามหน้าเมืองในขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศคึกคักในการตื่นตัวในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับคุณผู้ชมครับ ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ทั้งหมดให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียว